บทที่ 2 ความหมายและลักษณะของทองคำทุติยภูมิ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทองคำทุติยภูมิ Secondary Gold ความหมายและลักษณะ ทองคำทุติยภูมิ Secondary Gold หรือ Placer Gold คือทองคำที่เกิดจากการผุพังและการพัดพาของทองคำปฐมภูมิ Primary Gold จากแหล่งเดิมไปสะสมตัวในที่ใหม่ โดยกระบวนการทางธรรมชาติเช่นน้ำไหลลมกัดกร่อนหรือการเคลื่อนตัวของธารน้ำแข็ง ลักษณะสำคัญของทองคำทุติยภูมิลักษณะรายละเอียดแหล่งที่พบในตะกอนแม่น้ำ หาดทราย ลำห้วยBR บริเวณเชิงเขาหรือที่ราบน้ำท่วมถึงรูปแบบทางกายภาพเม็ดทอง นักเจตก้อนใหญ่BR ผงทอง gold dust อนุภาคเล็ก BR เกล็ดทอง flake แผ่นบางลักษณะผิวมักเรียบมนเนื่องจากถูกขัดสีโดยน้ำและทราย BR อาจมีสีเหลืองสว่างกว่าทองคำปฐมภูมิ เนื่องจากสิ่งเจือปนถูกชะล้างออก การปนเปื้อนแร่อื่นมักพบรวมกับแร่หนักอื่นเช่นแร่ดีบุก แคสซิเทอไรต์ แร่ไททาเนียม รูไทล์ กระบวนการเกิดทองคำทุติยภูมิ1 การผุพัง weathering หินหรือสายแร่ทองคำปฐมภูมิถูกทำลายโดย น้ำฝน ลม อุณหภูมิเปลี่ยนแปลง หรือปฏิกิริยาเคมี 2. การพัดพา Erosion and Transport ทองคำที่หลุดออกมาถูกน้ำหรือลมพัดพาไปสะสมในที่ต่ำเนื่องจากทองคำมีความหนาแน่นสูง 19.3 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร จึงจมลงและตกค้างในร่องน้ำหรือจุดที่กระแสน้ำอ่อน 3. การสะสมตัว Deposition ทองคำมักสะสมในตะกอนกรวดทราย Placer Deposit พบบริเวณโค้งแม่น้ำ หอยบา เกาะกลางน้ำ หรือใต้ชั้นดินลึก Ancient Riverbed ตัวอย่างแหล่งทองคำทุติยภูมิที่มีชื่อเสียงแม่น้ำโขง ไทยลาว พบเกล็ดทองและผงทองในตะกอนคลอนไดค์ แคนาดา แหล่งตื่นทองศตวรรษที่ 19 แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ทองคำเม็ดใหญ่จากยุคโกลด์รัช 1849 ออสเตรเลียพบในแม่น้ำและทะเลทราย วิธีสำรวจและขุดทองคำทุติยภูมิ 1. การร่อนทอง Gold Panning ใช้กระทะร่อนแยกทองคำจากทราย 2. การขุดลอก Dredging ใช้เครื่องดูดตะกอนจากแม่น้ำ 3. การล้างแร่ Sluicing ใช้รางน้ำล้างกรวดเพื่อแยกทอง ทองคำทุติยภูมิมีความสำคัญทางเศรษฐกิจเพราะขุดได้ง่ายกว่าทองคำปฐมภูมิและมักพบในรูปแบบที่พร้อมใช้งานโดยไม่ต้องถลุงซับซ้อน -2.1 ความแตกต่างระหว่างทองคำปฐมภูมิและทุติยภูมิ อธิบายว่าทองคำทุติยภูมิเกิดจากการชะล้างและสะสมตัวของทองคำจากแหล่งปฐมภูมิ เช่นหินหรือสายแร่ โดยแรงน้ำแอร์และลม ความแตกต่างระหว่างทองคำปฐมภูมิ Primary Gold และทองคำทุติยภูมิ Secondary Gold ทองคำในธรรมชาติแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักตามกระบวนการเกิดและแหล่งที่พบ ซึ่งมีความแตกต่างกันทั้งลักษณะทางกายภาพ แหล่งกำเนิดและวิธีการสกัดดังนี้ 1. ทองคำปฐมภูมิ Primary Gold แหล่งกำเนิดเกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยาภายในโลก เช่นการตกผลึกจากแมกมาหรือของเหลวร้อน Hydrothermal Fluid พบในสายแร่ vein ที่ฝังตัวอยู่ในหินแข็งเช่นหินแกรนิตหินไนส์ ลักษณะทางกายภาพมักอยู่ในรูปแร่ทองคำบริสุทธิ์ Native Gold หรือผสมกับแร่อื่นเช่นควอตซ์ ไพไรต์มีรูปร่างไม่เรียบร้อย ยังไม่ถูกกัดกร่อน อาจพบเป็นเส้นใย Wire Gold หรือผลึก Crystalline Gold กระบวนการเกิด 1. แมกมาและของเหลวร้อนที่อุดมด้วยทองคำเคลื่อนขึ้นสู่เปลือกโลก 2. เมื่ออุณหภูมิและความดันลดลงทองคำจะตกผลึกในรอยแตกของหิน 3. สร้างเป็นสายแร่ทองคำ Gold Vein ตัวอย่างแหล่งเหมืองวิทวอเตอร์สแรนด์ แอฟริกาใต้ เหมืองคาลิน สหรัฐอเมริกา แหล่งทองคำจังหวัดพิจิตรพิษณุโลก ไทย 2. ทองคำทุติยภูมิ Secondary Gold Placer Gold แหล่งกำเนิดเกิดจากการผุพังและการพัดพาของทองคำปฐมภูมิ โดยน้ำ ลม หรือธารน้ำแข็งพบในตะกอนแม่น้ำ หาดทราย หรือดินตะกอนเก่า ลักษณะทางกายภาพมักเป็นเม็ดทอง นักเจต เกล็ดทอง เฟลก หรือผงทอง โกลดัส ผิวเรียบมนเนื่องจากถูกขัดสีโดยน้ำและทรายสีเหลืองสว่างกว่าเนื่องจากสิ่งเจือปนถูกชะล้างออก กระบวนการเกิด1หินหรือสายแร่ทองคำปฐมภูมิถูกกัดกร่อนโดยน้ำฝน ลม หรือปฏิกิริยาเคมี2ทองคำที่หลุดออกมาถูกพัดพาโดยกระแสน้ำ3เนื่องจากทองคำมีความหนาแน่นสูง 19.3 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร จึงจมและสะสมในจุดที่น้ำไหลช้าเช่นโค้งแม่น้ำ เกาะทราย ตัวอย่างแหล่งแม่น้ำโขง ไทยลาว พบเกล็ดทองในตะกอนคลอนไดค์ แคนาดา แหล่งตื่นทองยุคโกรัช แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ทองคำเม็ดใหญ่จากตะกอนแม่น้ำ ตารางเปรียบเทียบทองคำปฐมภูมิ vs ทุติยภูมิลักษณะทองคำปฐมภูมิทองคำทุติยภูมิแหล่งกำเนิดเกิดจากแมกมาของเหลวร้อนเกิดจากการผุพังและพัดพาของทองคำปฐมภูมิ สถานที่พบในหินแข็ง สายแร่ ในตะกอนแม่น้ำ หาดทรายรูปร่างไม่เรียบ อาจเป็นผลึกเรียบมน เม็ดหรือเกล็ด ขนาดใหญ่เล็กต่างกันมักเป็นเม็ดเล็กกลางวิธีการขุดเหมืองใต้ดิน เปิดหน้าดินร่อนทองหรือขุดลอกตะกอนความบริสุทธิ์อาจมีสิ่งเจือปนมากกว่ามักบริสุทธิ์กว่า ถูกชะล้างแล้ว สรุปทองคำปฐมภูมิเกิดจากกระบวนการภายในโลกพบในสายแร่หินแข็งต้องขุดเหมืองลึกหรือระเบิดหินทองคำทุติยภูมิเกิดจากการผุพังของทองคำปฐมภูมิ พบในตะกอนน้ำสามารถร่อนหรือขุดลอกได้ง่ายกว่า ทองคำทุติยภูมิมีความสำคัญในประวัติศาสตร์เพราะเป็นแหล่งทองคำที่มนุษย์ขุดพบและใช้งานได้ง่ายที่สุด เช่นในยุคตื่นทอง โกรัช ในขณะที่ทองคำปฐมภูมิต้องใช้เทคโนโลยีสูงในการสกัด -2.2 กระบวนการสะสมตัวของทองคำทุติยภูมิ การเคลื่อนที่ของอนุภาคทองคำในลำธาร แม่น้ำและพื้นที่ราบลุ่ม กระบวนการสะสมตัวของทองคำทุติยภูมิในลำธาร แม่น้ำและพื้นที่ราบลุ่ม ทองคำทุติยภูมิ Placer Gold เกิดจากการที่อนุภาคทองคำถูกชะล้างและพัดพาจากแหล่งปฐมภูมิ เช่นหินหรือสายแร่ทองคำ โดยน้ำไหลลมหรือธารน้ำแข็งแล้วสะสมตัวใหม่ในพื้นที่ต่ำเช่นลำธารแม่น้ำหรือที่ราบลุ่มกระบวนการนี้เรียกว่า Placer Formation ซึ่งอาศัยหลักการทางฟิสิกส์ของแรงโน้มถ่วงและอุทกพลศาสตร์ ไฮดรอลิก ขั้นตอนการเคลื่อนที่และสะสมตัวของทองคำทุติยภูมิ 1. การผุพัง Weathering หินหรือสายแร่ทองคำปฐมภูมิถูกทำลายโดย น้ำฝนชะล้างแร่ทองคำออกจากหินการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิหินแตกตัวปฏิกิริยาเคมีกรดธรรมชาติละลายแร่ที่ปนอยู่กับทองคำ 2. การพัดพา Transportation เมื่อทองคำหลุดออกจากหินมันจะถูกพัดพาโดย กระแสน้ำในลำธารหรือแม่น้ำ ลม ในพื้นที่แห้งแล้ง ธารน้ำแข็ง ในเขตหนาว ลักษณะการเคลื่อนที่ของอนุภาคทองคำในน้ำ เนื่องจากทองคำมีความหนาแน่นสูง 19.3 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร มันจะเคลื่อนที่แบบ saltation กระเด้งไปตามท้องน้ำ หรือ bed load ลื่นไหลไปกับตะกอนหนักอื่นๆ ทองคำขนาดเล็ก ผงทองอาจถูกพาไปไกลกว่าเม็ดใหญ่ 3. การสะสมตัว Deposition ทองคำจะตกตะกอนเมื่อแรงน้ำไม่สามารถพัดพาต่อไปได้เนื่องจาก 1. ความเร็วน้ำลดลงเช่นบริเวณโค้งแม่น้ำ Point Bar 2. ความลาดชันน้อยลงเช่นปากแม่น้ำหรือที่ราบน้ำท่วมถึง 3. มีสิ่งกีดขวางเช่นก้อนหินใหญ่หรือรากไม้ ตำแหน่งที่มักพบทองคำสะสมตัว สถานที่ลักษณะการสะสมท้องลำธารทองคำมักจมอยู่ใต้ชั้นกรวดทราย โค้งแม่น้ำ Point Bar กระแสน้ำด้านนอกแรงพัดพาส่วนด้านในน้ำไหลช้าทำให้ทองคำตก เกาะกลางน้ำทรายและกรวดเบาถูกพัดไปเหลือแต่แร่หนักเช่นทองคำร่องน้ำเก่า Paleochannel แม่น้ำเปลี่ยนทางเดินทองคำยังคงอยู่ในทางเดิมที่ราบน้ำท่วมถึง floodplain น้ำท่วมชะล้างทองคำมาไว้ริมฝั่ง ปัจจัยที่ยิ่งเสี่ยงการสะสมตัวของทองคำ1ความเร็วกระแสน้ำน้ำเร็วพัดพาทองคำไปไกลน้ำช้าทำให้ตกตะกอน2ขนาดอนุภาคทองคำทองคำเม็ดใหญ่ตกก่อนเม็ดเล็กไปไกลกว่า3ความหนาแน่นของแร่ทองคำจมเร็วกว่าแร่อื่นเพราะหนักกว่า4ภูมิประเทศพื้นที่ลาดชันทำให้ทองคำเคลื่อนที่เร็ว ตัวอย่างการสำรวจทองคำทุติยภูมิการร่อนทอง Gold Panning ใช้กระทะร่อนแยกทองจากทรายโดยอาศัยความหนาแน่นการขุดลอก Dredging ใช้เครื่องดูดตะกอนจากท้องน้ำการล้างแร่ Sluicing ใช้รางน้ำเพื่อแยกทองคำจากกรวด สรุปทองคำทุติยภูมิเกิดจากการที่ทองคำปฐมภูมิถูกกัดกร่อนพัดพาโดยน้ำและสะสมในพื้นที่ต่ำเนื่องจากความหนาแน่นสูงทำให้มันมักจมอยู่ใต้ชั้นกรวดทรายในแม่น้ำลำธาร การเข้าใจกระบวนการนี้ช่วยในการค้นหาและขุดทองคำได้อย่างมีประสิทธิภาพ